สวัสดีค่ะ ทิติชยาสร้อยทอง ทีมกายภาพบำบัดผู้ป่วยพาร์กินสัน ต่อไปเป็นเรื่องของกีฬาและกิจกรรมนันทนาการสำหรับผู้ป่วยพาร์กินสัน กีฬาและกิจกรรมนันทนาการสำหรับผู้ป่วยพาร์กินสันนั้นมีหลากหลาย ซึ่งกีฬาและหรือกิจกรรมนันทนาการมีประโยชน์แตกต่างกันออกไป เช่น ประโยชน์ของเรื่องการทรงตัว ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อ ฝึกประสานสัมพันธ์ ฝึกความคล่องตัวและอื่นๆ แต่ประโยชน์หลักๆที่ผู้ป่วยพาร์กินสันต้องการ ก็คือการมีการทรงตัวและการประสานสัมพันธ์ที่ดี เพราะประโยชน์ทั้งสองอันนี้จำเป็นมากต่อการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ ซึ่งการผสมผสานหลายๆกีฬาหรือกิจกรรมไว้ในครั้งเดียวกันก็ได้ หรือจะเลือกเป็นบางกีฬาหรือเลือกกิจกรรมที่ชอบก็ได้ เพื่อแก้ปัญหาความน่าเบื่อของการออกกำลังกายในผู้ป่วยที่ไม่ชอบออกกำลังกายแบบซ้ำๆ การเล่นกีฬาหรือกิจกรรมต่างๆในผู้ป่วยพาร์กินสันก็จะมีหลักการเดียวกันกับการออกกำลังกายทั่วไป ก็คือผู้ป่วยจะต้องประเมินตนเองก่อนว่าสามารถเล่นกีฬาหรือกิจกรรมนั้นได้หรือไม่ ความหนักตัวเองไหวแค่ไหน โดยไม่จำเป็นต้องเล่นติดต่อกันเป็นชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมง อาจจะเล่นสะสมเริ่มจาก 5-10 นาทีก่อนแล้วพัก แล้วค่อยมาเล่นต่อ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ค่อยๆเริ่มจากวันเว้นวัน แล้วก็อย่างน้อย 5 วันต่อสัปดาห์ไปจนถึงทุกวัน โดยอาจจะสับเปลี่ยนกีฬาหรือกิจกรรมที่เล่นในแต่ละวันก็ได้ ต่อไปนี้จะมายกตัวอย่างกีฬาและกิจกรรมที่มีงานวิจัยรองรับว่าให้ผลดีกับผู้ป่วยพาร์กินสัน โดยแบ่งออกตามประเภทของประโยชน์ต่อผู้ป่วยพาร์กินสันกันนะคะ 1. โยคะ ซึ่งท่าของโยคะที่ผู้ป่วยพาร์กินสันฝึกไม่จำเป็นต้องเป็นท่าที่ยาก อาจจะเป็นท่าง่ายๆ บนเก้าอี้หรือบนที่นอนเพื่อป้องกันการหกล้มก็ได้ ซึ่งโยคะจะช่วยเรื่องเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อ ป้องกันการติดของข้อต่อ และช่วยปรับท่าทางการนั่งหรือยืนได้อีกด้วย 2. ไท่ฉี เป็นที่นิยมฝึกในผู้ป่วยพาร์กินสันในต่างประเทศกันมาก อีกทั้งยังมีงานวิจัยรองรับผลของการฝึก ซึ่งช่วยในการประสานสัมพันธ์ส่วนต่างๆของร่างกาย การทรงตัวและยังช่วยลดอาการสั่นขณะพักของผู้ป่วยได้ดี เหมาะกับผู้ป่วยพาร์กินสันที่พอจะทรงตัวได้ หรือมีผู้ดูแลอยู่ใกล้ชิด หากทรงตัวไม่ดีอาจจะทำเป็นท่านั่งก็ได้ค่ะ 3. มวยสากล ประโยชน์ของการฝึกมวยสากลในพาร์กินสัน ไม่ได้ฝึกเพื่อที่จะไปต่อสู้กับใคร แต่ฝึกเพื่อการออกกำลังกาย เพื่อฝึกการทรงตัวในท่ายืนและเดิน การประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา ความว่องไว การกะระยะ รวมไปถึงฝึกความแข็งแรงค่ะ เหมาะกับผู้ป่วยที่สามารถทรงตัวได้ในท่ายืนและเดิน อีกทั้งผู้ป่วยยังสามารถฝึกไปกับพร้อมผู้ดูแลได้อีกด้วย ในผู้ป่วยที่ทรงตัวไม่ดี หรือไม่มีผู้ดูแล แนะนำให้เป็นนั่งฝึกบนเก้าอี้ก็ได้ค่ะ 4. การปั่นจักรยานอยู่กับที่ ประโยชน์ของการปั่นจักรยานนอกจากช่วยในเรื่องของสมรรถภาพของหัวใจและหลอดเลือดที่ดีขึ้นแล้ว การปั่นจักรยานยังช่วยในการประสานสัมพันธ์ของข้อต่อระยางส่วนล่าง และหากเราเพิ่มความหนืดเข้าไปก็ยังช่วยเพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อขาได้อีกด้วยค่ะ ประเภทของจักรยานที่แนะนำควรเป็นจักรยานที่ปั่นอยู่กับที่ และเป็นจักรยานเอนปั่น เนื่องจากเบาะที่กว้างกว่า สะดวกต่อการลุกนั่ง ไม่เสี่ยงต่อการหกล้มขณะขึ้นลงจักรยาน สุดท้ายนี้หวังว่าผู้ป่วยพาร์กินสันจะชอบและได้รับประโยชน์ของการออกกำลังกายแบบผสมผสานผ่านกีฬาหรือกิจกรรมนันทนาการต่างๆ และหากผู้ป่วยออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันอย่างน้อย 5 วันต่อสัปดาห์ จะทำให้ผู้ป่วยมีการทรงตัวที่ดีขึ้นลดความเสี่ยงต่อการหกล้มได้ค่ะ